กรี๊ดลั่นบ้าน นนกุลชานนท์เผยอีกมุมของที่ไม่มีใครรู้ของแอฟทักษอรงานนี้บอกเลยทำเอาแฟนๆ เขินกันไม่ไหว แฟนๆรอลุ้นสถานะใช้คำว่าแฟนกันไม่ไหวแล้วสำหรับนางเอกสาวเบอร์ต้นแอฟทักษอร กับนักแสดงหนุ่มหล่อหน้าใสอย่างนนกุลชานนท์ที่ทั้งคู่ได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่าคุยกันจริง แถมยังชื่นชมอีกฝ่ายว่าน่ารักไม่เท่านั้นทั้งคู่ยังมีโมเมนต์ฟินๆคอมเมนต์กันไปมาบนโซเชียลให้แฟนๆได้ใจฟูกันอย่างถ้วนหน้าและอีกไม่นานนี้พบกับซีรีส์หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ที่ใกล้จะออนแอร์วันที่ 18 ธันวาคม 2566 ซึ่งเป็นเรื่องที่แฟนๆต่างอดใจรอกันไม่ไหวเลยทีเดียวนนกุลเผยอีกมุมของแอฟทักษอร โดยทางนนกุลได้นำทัพตัวแทนนักแสดงซีรีส์หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆ โดยมีเลโอโซเซเป็นพิธีกรดำเนินรายการซึ่งงานนี้ด้านนนกุล หนีไม่พ้นคำแซวเรื่องแอป โดยเลโอได้ถามเจ้าตัวถึงแอปกลางไลฟ์สดทำเอาแฟนๆ ถึงกับเขินกันไม่ไหวเลยทีเดียว เลโอ จงอธิบายพี่แอฟภายใน3คำ นนกุล สวยน่ารักที่สุด เลโอ เรื่องที่คนไม่ค่อยรู้เรื่องพี่แอฟ นนกุล เวลาที่กินข้าวก็จะตักคำเล็กๆ แต่พี่แอฟส่วนตัวเป็นคนที่ชอบของหวานมาก พอได้ทานของหวานสามารถเข้าปากได้ทั้งชิ้น เวลาไปทานของคาวเขาจะบอกว่าแค่สั่งมาลองกิน แต่พอเป็นของหวานทานหมดเกลี้ยงกินจริงจังไม่มีคำว่าลองกิน